น่ากินมาก ดูดิ
หอมอ่ะ
ม้วนไปเลย โอ้ น่ากินมาก สวยงาม นี่วางที่นี่ ปึ๊บ ลงไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมา ทำเปาะเปี๊ยะวุ้นเส้นกุ้งกันค่ะ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรก หั่นเห็ดหอม พักไว้ก่อน นี่ จากนั้นเห็ดหูหนูจ้า ซอยกะหล่ำปลี แครอทปอกเปลือกแล้ว โอเค ตั้งน้ำให้เดือด ลวกกุ้งจ้า นี่ น้ำเดือดแล้ว ลงไปเลย ปึ๊บ
กุ้งส้มไหมนี่
กุ้งส้ม
<laughs> คุณดาเว้าหลายบ่ได้เด้อค่ะ ผ่าตัดปากมา
โอเค แจ้งก่อนเด้อพี่น้อง คุณดาบ่สบายเด้อค่ะ เพิ่นเป็นรักษารากฟันเนาะ ไปตัด เขาเรียกอะไรอะ
ถุงน้ำ
เอาไปตัดถุงน้ำใต้รากฟันนะคะ อ้าปากไปเฮ็ดหยังบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวสิว่าคุณดาไปไส
<laughs> ค่ะ แต่ว่าเพิ่นถ่ายคลิปให้ได้อยู่เนาะค่ะ ทำหน้าที่ โอเค ประมาณนี้นะ เอาขึ้นเลยจ้า สวยเลยค่ะพี่น้อง โอเค ผัดไส้กันจ้า บัดนี้ อันดับแรกเนาะจ้ะ ตั้งกระทะ ตั้งหม้อก็ได้พี่น้อง ใส่หม้อได้เหมือน ใส่น้ำมันลงไปเลย กระเทียมจ้า หอมมาก
คนป่วยหิวเลยอ่ะ
ใส่เห็ดหอมแล้วก็เห็ดหูหนูลงไปเลย ตามด้วยกะหล่ำปลีแล้วก็แครอทจ้า โอ้ ผัดให้แบบผักเพิ่นสลดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ขนาดยังไม่ใส่วุ้นเส้นนะเนี่ย
อือหือ
จะเต็มหม้อแล้ว พอผักเริ่มสลดนะคะ ใส่วุ้นเส้นจ้า ลงไปเลย ปรุงรสค่ะ
อันนี้คือแบบ
น้ำมันหอย
อ๋อน้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายจ้า ลงไปเลย
อืม
น่ากินมาก
อืม
ดูดิ เนาะ
หอมอ่ะ
นะ ขอชิมรสชาติก่อน นี่ช้อนนี่จะใช้คนเดียวนะคุณด้านะ
อือหือ
อร่อย อร่อยแล้ว ใส่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพันปอเปี๊ยะกันจ้า มาพี่น้องมา มาห่อปอเปี๊ยะกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ แป้งติดอันนี้เลย อันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ
อือหือ
ทำกินเองเนาะ
อือหือ
โอ้ นี่ค่ะ ลงไปเลย นี่ ประมาณนี้นะ งาขาว กุ้งลงไปจ้ะ นี่ ประมาณนี้นะคุณด้า ติดเขียง
อือหือ อืม คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แม่น คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย นี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งชิ้น
อืม สวยงามน่าทานจ้ะ
ใช้แบบแผ่นแป้งเมี่ยงยวนนะคะแช่น้ำก่อน
อือหือ
น้ำอยู่ข้างล่าง <laughs> นี่ ม้วนไปเลย โอ้ น่ากินมาก สวยงาม นี่วางที่นี่ ปึ๊บ นี่ สวยงามจ้า อู้ น่ากินมาก อู้ น่ากิน อ้าว พี่น้อง พอเราห่อแบบปอเปี๊ยะของเราเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่ หน้าตาน่ารับประทานมาก บาดนี้เรามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันจ้า ส่วนประกอบก็จะมีพริก กระเทียม แล้วก็รากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลย
อือหือ
ต้นผักชีไปด้วยต้นหนึ่ง
อือหือ
น้ำตาล ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูจ้า กะเอาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ
อือหือ
มะนาว รสชาติปรับได้ตามต้องการด้วยค่ะพี่น้อง
จ้ะ
โอเค โอ้ สี แบบยั่วๆ เลย โอ้ น้ำปลานี่ใส่ทีหลังเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาจั่งจะบ่ดำนะคะ
จ้ะ
ใส่น้ำปลาลงไป เกลือจ้า ผงนัว
หอมมาก
จักหน่อยหนึ่ง จากนั้นขาดไม่ได้ ถั่วตัด จริงๆ เขาต้องตำข้างนอกไปใส่ได้คุณด้า แต่ว่าขออนุญาตปั่นอีกรอบนึงนะ โอเค นี่ อร่อย อร่อยแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลย ปึ๊บ โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปาะเปี๊ยะวุ้นเส้นไส้กุ้งเนาะค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า มื้อนี้คุณดาเพิ่นบ่สบายเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
รับบทรับประทานคนเดียวนะคะวันนี้
จ้ะ
จุ่มลงไปเลย โอ้โห
<laughs>
ดู เอาเลยนะ
รสชาติเป็นไง
อร่อย
กลืนน้ำลายตามเลย
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน แล้วก็แบบจะมีความละมุนของถั่วตัด อร่อยมาก ผัดวุ้นเส้นก็แบบนัวพอดีมาก จุ่มลงไปเลย อร่อยมาก จุ่มลงไปเลยค่ะ
กินเผื่อคุณด้าหน่อยนะ
ได้เลย
กินเผ็ดก็ไม่ได้ กินอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
พักร่างกายให้หายดีก่อนเนาะ เดี๋ยวแบบว่า พอแบบหายดีแล้วเดี๋ยวจัดหนักๆ ให้คุณด้าอีกรอบนึง
<laughs>
ผ่าหม่องแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
รากฟัน ถุงน้ำรากฟัน
มันทรมานเลยพี่น้อง
ปวดมาก
ขนาดปวดแข้วซื่อๆ เขายังแบบน้ำตาไหลเนาะบางเทื่อ กินกับนี่เข้ากัน เข้ากัน
อือหือ
อร่อย อีกชิ้นหนึ่งเนาะผ่าแบบ
จ้ะ
ผ่ากินเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือบ่หั่นกินดีๆ เนาะ นี่ นี่สิเอานี่ราดได้บัดนี้
มา
โอ้ คำใหญ่แฮงคำนี้
ลุย
อร่อยมาก
กินสองอันก็น่าจะอิ่มแล้วนะเนี่ย อันใหญ่จุกมากเลย ใช่ ก็นะ
<laughs>
ราดลงไปครับ
เอาพี่น้อง ตากล้องเพิ่นตัดถุงน้ำเนาะ ใต้รากฟัน มันปวด คือจั่งปวดฟีลเดียวกันกับผ่าฟันคุดเลยพี่น้อง เพิ่นหย่ำหยังบ่ทันได้เด้อค่ะ กินอาหารแบบเคี้ยวๆ ก็ไม่ได้ กินได้แค่อาหารอ่อนๆ เนาะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็ฝากไว้นำอีกเทื่อนึง ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ